สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nikki Story นะคะ ขณะนี้กำลังเดินทางมา อ่าเอาอุปกรณ์อีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nikki Story ค่ะโอ้ยมาจากไปซื้อสีนะคะ ไปหาอุปกรณ์มาให้ช่างเนาะก็มาเจอเลยค่ะรถเนี่ยอ่าอะไรดูนะคะ นะคะ อ่าชุดนอนเนาะก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งเนาะ อ่า เนี่ย ที่นอนนะคะ เตียงอ่ะอ่ะเนี่ยค่ะ อืมเนาะ อันนี้ก็ได้อ่าความ อ่าอนุเคราะห์เนาะหรือว่ากำลังใจจากพี่สาวน้องสาวนะคะ ให้มาเนาะมี อุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะคะในการมีเครื่องนอนทุกอย่างนะคะ สำหรับบ้านน้อยเนาะอืม พร้อมกระเบื้องนะคะก็ขอขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะน้องสาวด้วยแล้วก็ผ้าปูปลอกหมอนอะไรก็หมดนะคะอืมเพื่อให้พร้อมกับขึ้น มาเป็นที่อยู่อาศัยเนาะ มานอนหลับสบายเลยค่ะนะเป็นความความภาคภูมิใจนะคะ พี่น้องเนาะดูแลกัน อ่า ไม่มีสิ่งไหนที่มากไปกว่าความรักและความห่วงใยจากพี่ๆน้องๆนะคะ เป็นสิ่งที่สร้างความสุขให้ครอบครัวพี่น้องก็ถือว่าเป็นการให้นะคะให้ที่อยู่อาศัยเนาะเป็นบุญบารมีของ อ่าแม่ครูนะคะ เนาะของแม่ครูอย่างยิ่งที่พี่และน้องสาวนะคะให้กำลังใจส่งอุปกรณ์เหล่าส่งเครื่องนอนเหล่านี้มาให้นะคะ อ่าซึ่งเห็นน้องทำด้วยความภาคเพียรนะคะมีความตั้งใจจริงเนาะ ชีวิตคนเราก็เท่านี้ค่ะขอให้รักกันนะคะ อ่ารักกันดูแลกันเวลาเรามีชีวิตอยู่ค่ะ ก็ขอให้พี่ทั้งสองอ่า ทั้งลุงทั้งป้านะคะแล้วก็น้องสาวน้องชะน้องเขยนะคะแล้วก็น้องทุกคนนะคะเนาะที่นะให้ทั้งไม้ให้พี่นะคะเนาะน้องทั้งสองให้นะให้ เอ่อให้ให้ไม้พูดง่ายๆเนาะแล้วพี่และน้องสาวอีกก็ยังน้องแก้วเนาะก็ยังให้อีกนะคะนั่นก็คือนะ ทุกอย่างเลยค่ะที่นอนปลอกหมอนมาให้พี่นะ แล้วก็ขอขอบคุณไปถึงน้องชายอีกน้องชายก็ให้ไม้เหมือนกันนะคะแล้วน้องสาวที่อยู่เคียงข้างนี้ก็อยู่ตรงข้ามนี้นะคะใกล้ๆก็คือให้ใช้น้ำใช้ไฟนะคะที่ยังไม่มีการขอนะตอนนั้นเนาะยังใช้ไม่ได้นะคะให้ใช้น้ำใช้ไฟ นะคะในการก่อสร้างนะคะรวมถึง หลานสาวอีกคนนึงนะคะข้างๆบ้านเนาะ ก็ให้น้ำให้ไฟเช่นก็ใช้ไฟนะคะเช่นกันนะคะในการที่ก่อสร้างนะคะอืมก็ขอขอบคุณนะคะในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะพี่ๆลุงๆแล้วก็ตลอดจนถึง เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจแม่ครูมาโดยตลอดนะคะไม่ว่า แม่ครูจะ เจ็บไข้ได้ป่วยนะก็ให้กำลังใจถามข่าวคราวมาโดยตลอดนะคะ ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ บรรพบุรุษนะคะคือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเราที่ให้ที่ดินผืนนี้แก่แม่ครูนะคะเนาะ ก็ขอให้ท่านจงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะคุณแม่วัยเก้าสิบเอ็ดแล้วนะคะ เป็นเทวดาในบ้านมาคอยสอดส่องดูแลให้กำลังใจลูกซึ่งเดินมาก็ด้วยความลำบากมาก็เข้ามาในบ้านก็ยากก็นั่งอยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็มายิ้มนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ ภาคภูมิใจนะคะ ซึ่ง คิดอะไรก็ มีแต่สิ่งดีๆนะคะส่วนคุณพ่อก็ไปเป็นเทวดาแล้วนะคะเนาะคุณตาคุณยายคุณพ่อไปเป็นเทวดาอยู่บนฟ้านะคะของลูกเสมอนะคะส่วนคุณแม่ก็เทวดาในบ้านอยู่กับลูกๆนะคะในโอกาสนี้ก็ต้องขอให้ท่านมีอาอายุยืนยาวนะคะเป็นที่ พึ่งพิงของลูกนะเป็นที่เคารพนะ กำลังใจให้ลูกตลอดมานะคะถ้าไม่มีท่านนะ ชีวิตแม่ครูก็คงไม่ถึงขนาดนี้เนาะได้ร่ำเรียนนะคะ ได้มีอาชีพนะ ได้มีอาชีพนะเลี้ยงชีพแล้วก็ตลอดจนทรัพย์สมบัติที่มีมาให้แม่ครูก็ต้องอดูแลนะเอาใจใส่มาพัฒนาให้ดีที่สุด เพื่อครอบครัวนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านนะพี่น้องนะไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกล เอฟ ซี ที่ไหนมามาแวะแม่ครูเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะมีห้องให้เรียบร้อยค่ะกับที่นอนที่น้องอ่านำมาให้ดูค่ะนะอ่าส่งมาให้ที่พี่สาวน้องสาวนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังของอ่าที่ดูแลนะคะตัวเองนะพยายามฟันฝ่าอุปสรรคมานะคะต่างๆสิ่งไหนพอไม่พอก็ต้องสู้นะคะแล้วก็ขอบคุณลุงจิมมี่ที่ข้างกายอีกคนหนึ่งนะคะที่คอย ดูแลนะคะช่วยเหลือนี่นะคะ อ่านะช่วยกันเนาะอืมนะคะในการทำครั้งนี้อืมนะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะเพียงน้อยนิดหรือใครก็ตามนะทุกท่านนะคะไม่ว่าใครก็ตามนะคะที่แม้แต่กำลังใจคำพูดแค่นิดเดียวแม่ครูก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจนะคะมากกว่าเกินคำบรรยายนะคะเนาะมากกว่าเกินคำบรรยายจริงๆค่ะขณะนี้นะน้องอ่าก็กำลังจะประกอบนะคะเตียงนอนเนาะดูเนาะคะกำลังประกอบเตียงนะอ่าก็มีสองห้องนอนนะสองเตียงนอนเนาะชุดเครื่องนอนสองชุดนะคะ อ่าดูต่อไปเนาะใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วนะคะขณะนี้ก็กำลังค่ะอ่าโอเคค่ะเนี่ยนะ นะคะอันนี้ก็ประกอบไปแล้วนะคะเตียงนอนเนาะเนี่ยนะ <laughs> อ่าเตียงนอนประกอบไปแล้วค่ะอืมเนี่ย ก็หกฟุตเนาะ ใส่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละหันหน้าเข้าไปหรือจะมาใส่ทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันใช่ไหนเนี่ย
อ๋อค่ะอืม อ๋อใส่ตรงนั้นเหรอ
ว่าเดี๋ยว ที่นอนไม่ใช่แม่เลย
อ๋อเอาที่นอนมาอืมค่ะ อ้าว เสร็จค่ะ อ่าเตียงนอน ตู้ เตียงนอนตู้เสื้อผ้าโอ้ยสงสัยจะได้ออกจากตรงนั้นอยู่เนาะเพราะว่าเปิดไม่ได้นะลูก ตู้เสื้อผ้าอาจจะได้ขั้นตรงประตูห้องน้ำแหละทางนั้นนะ นะ ค่ะ
นอนได้หรือว่าไอ้ นอนไหนยังนี่
ลง ครับ
เอาอี
แต่ว่าเอาเนี่ยบอกไม่ได้บอก
โดนได้วะนี่
บอกคุยกันนี่นะ
โดน
งานงานไม่พอเรา
บอสผมยังโดนได้วะนี่
ลองมาได้ป่ะ
อ้าว ปุ๊บโอ้โหนะคะ <laughs> อันนี้แหละนะคะสุดยอดเลยนะคะสุดยอดเลย
ขอนอนสักชั่วโมงได้ไหมนี่
อะ
ขอนอนสักชั่วโมง เอา
เขาเขาให้นอนไหม
เขาไม่ได้ถามเขาไม่ได้แถมแถมไอ้ผ้าปูมาด้วยบ่
อ่าไม่มีค่ะ
โอ้
พระปูไม่มีแต่น้องให้มาครบชุดเลย
ขอให้มาเลยบ่
น้องให้มาตั้งหกผืนน่ะ
โอ้
ทั้งหมอนทั้งผ้าห่มครบเลยน้องไม่ให้ซื้อเลยนะคะ
หมอนข้างอ่ะ
อ่าเหลือแต่หมอนข้างลืม
หมอนข้างนี่หาเอาข้างหน้า
แต่ว่าหมอนข้างคิดว่ามีแล้วว่างั้นน้องว่า
โอ้ย
อ่านี่ไงหมอนข้างเนี่ย
ขอบคุณครับ
เออ
กี่คนนี่สองคนบอก
เออ
สี่คนบอก
<laughs> โอ้ยเอาอย่างนี้ละค่ะเนาะ
อ๋อตกลงหัวอยู่ทางนี้ใช่ไหม
อ้าวพ่อจะเอาหัวทางนี้มันเป็นทิศตะวันตก มันถูกแล้วก็คือแสงแดดส่องเข้าห้องน้ำตรงนี้เราก็หาที่กั้นนะคะเพราะแม่ครูรู้อยู่ว่ามันไม่ถูกนะคะ
แล้วห้องน้ำเหรอตรงนี้เนี่ย
อ่าพื้นห้องต้องสูงกว่าห้องน้ำแม่ครูก็แก้ไขแล้วนะคะตรงนี้นะไม่ใช่ธรณีห้องไอประตูนะคะ แต่เป็นพื้นห้องที่แก้เคล็ดเนาะอ่านะคะ แล้วทีนี้ก็จะเอาผ้าม่านมานะคะกันห้องน้ำนะไม่ให้มี เขาบอกว่าหน้าห้องน้ำนี่ไม่ให้หันออกไปทางเดียวกับหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวปิดไว้เลยค่ะนะ หรือไม่ก็ตู้มาตู้มาขั้นตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้นะคะ ขึ้นแล้วก็เข้าข้างๆนะคะเนาะอ่ากำลังประกอบตัวที่สองนะคะ อ่าเตียงที่สองค่ะนะ อืม อ่าชุดที่สองก็เรียบร้อยค่ะนะ นะเรียบร้อยนะลูกเนาะ อ่าเนี่ยค่ะ อ่าอันนี้ก็ตู้เสื้อผ้านะคะสองตัวหนึ่งหันหน้ามาชุดนี้ชุดนั้นก็หันไปทางโน้นอันนี้ก็โต๊ะเครื่องแป้งชุดนี้โต๊ะตรงโน้นก็ชุดนั้นเนาะโอ้โหขอบคุณมากนะลูกนะ เรียบร้อยนะคะ บริการประทับใจเลยค่ะนะ เรียบร้อยเลยนะมาประกอบให้เสร็จสมบูรณ์ค่ะในส่วนของที่นอนนะคะ อ่าอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ คนเราเนาะกินได้นอนหลับนะคะมีที่อยู่อาศัยก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดค่ะเขียวนะคะข้างบนเขียวเนาะเขียวแล้วก็เขียวขาวนะคะเขียวขาวเป็นห้องนอนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะเย็นเนาะเย็นสบายสมเป็นห้องพักผ่อนนะคะค่ะอ้าวมาค่ะมามาส่วนช่างนะทาสีรอบนอกก็ยังอยู่นะคะกระเบื้องก็ยังปูไม่เสร็จเนาะเนี่ยนะคะได้สองห้องก็ เป็นที่พอใจแล้วค่ะแม่ครูเนาะสู้สู้สู้ค่ะนะคะสู้มาทั้งชีวิตเนาะค่ะเนาะ <laughs> สู้ต่อไปแล้วก็โอเคต่อไปก็คงจะมีแต่ความสุขกับ เอฟ ซี ค่ะใช่ไหมลูก ครับ <laughs> นะฝีมือนะคะฝีมือนะอร่อยไหม อ่าตรงนี้ค่ะตรงนี้นะตอนนี้แม่ครูก็อ่าปิ้งนะคะ ปิ้ง ปิ้งเนื้อแห้งนะคะอันนี้เป็นสูตรอำนาจเจริญนะคะอืม อร่อยเลยค่ะเนี่ยอ้าว อ่ะ
จบคลิปเลย
อ่ะอ่ะ
โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะนะคะว่าไงคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจในช่วงปีใหม่นี้นะก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมีความสุขนะคะสุขสันต์วันปีใหม่เด้อค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดี